ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ก็ต้องบอกนะครับว่าเรื่องของที่ประเด็นนะครับที่ผมเอาคลิปนะครับของนายกรัฐมนตรีที่แถลงเมื่อวันที่8นะครับเรื่องของนะครับเส้นทางของน้ำนะครับจากเชียงใหม่นะครับไปลำพูนลำปางแล้วไปลงเขื่อนภูมิพลแล้วไปที่แม่น้ำโขงซึ่งแน่นอนพอผมเอาคลิปนี้มาวิพากษ์วิจารณ์ก็มีนะครับพวกนายแบกนางแบกแล้วก็หลายๆคนนะครับพวกนายแบกนางแบกทั้งหลายเนี่ยก็ออกมาพยายามจะแก้ตัวนะครับให้กับนายกรัฐมนตรีเข้าใจครับว่าคุณเป็น นางแบบนายแบบกูต้องออกมาแก้ตัวให้กับนายกรัฐมนตรี ซึ่งแน่นอนครับว่าประเด็นที่ออกมาแก้ตัวให้กับนายกรัฐมนตรีเนี่ยมีอยู่2ประเด็นนะครับประเด็นแรกเนี่ยนะครับก็บอกว่านะครับนายกรัฐมนตรีเนี่ยพูดเร็วนะครับจริงๆแล้วก็คือน้ำเนี่ยมันไปได้มันไม่ได้ลงจากเขื่อนภูมิพลแล้วถึงจะไปแม่น้ำโขงนะแต่จริงๆแล้วมันมีเป็นเส้นทางน้ำที่ไปลงเขื่อนภูมิพลก็ได้นะครับแล้วไปลงแม่น้ำโขง คือบอกว่าพูดเร็วก็เลยพูดรวมกันแต่จริงๆแล้วก็คือว่าเส้นทางน้ำนะครับไปทั้งเขื่อนภูมิพลและก็ไปทั้งแม่น้ำโขงก็คือไม่ได้ไปลงที่เขื่อนภูมิพลก่อนแล้วค่อยไปแม่น้ำโขงแต่บอกว่านะไปที่เขื่อนภูมิพลส่วนหนึ่งนะครับเส้นทางหนึ่งและไปที่แม่น้ำโขงส่วนหนึ่งอันนี้ก็คือต้องบอกก่อนนะครับว่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเอ๊ะเขาเรียนภูมิศาสตร์ตรงไหนอะไรตรงไหนอ่ะผมตอบประเด็นนี้ก่อนนะครับว่ามันเป็นไปไม่ได้ครับมันเป็นไปไม่ได้ฟังดีๆนะครับว่านายกรัฐมนตรีบอกว่าอะไรนะครับเดี๋ยวไปฟังนะครับที่นายกรัฐมนตรีพูดเอาไว้ก่อนครับเพื่อให้ได้เห็นข้อมูลที่ชัดเจนครับ
แล้วก็ตัวของลำปางเองกับลำพูนนะคะก็ น้ำจากเชียงใหม่ก็จะไปแต่ว่าไม่ได้ท่วมเยอะนะคะเพราะว่าน้ำก็จะเคลื่อนตัวไปลงที่เขื่อนภูมิพลแล้วก็แม่น้ำโขงด้วยค่ะแล้วก็แต่ว่ายังก็ตามคือน้ำจะท่วมแต่ไม่เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ส่งกำลังการดูแลกำลังพลเนี่ยค่ะไปเตรียมพร้อมไว้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้ชาวลำปางกับลำพูนนะคะก็สบายใจนะคะมีทีมงานไปคอยช่วยเหลืออยู่แล้วด้วยค่ะแล้วก็
อันนี้นะครับที่นายกบอกนะครับนายก พูดถึงเส้นทางน้ำว่าจากเชียงใหม่ไปลำพูนลำปางแล้วก็ไปลงเขื่อนภูมิพลแล้วเขาบอกว่าแล้วไปที่แม่น้ำโขงซึ่งแน่นอนครับถ้าแบบเป็นการพูดเร็วนะครับที่คนที่นางแบกนะครับนายแบกเนี่ยที่ออกมาบอกนางแบกนายแบบที่ออกมาบอกเนี่ยเฮ้ยมันไปได้สองทางคือคำถามช่วยตอบกับผมหน่อยนะครับว่าจากลำพูนลำปางนะครับแล้วไปเขื่อนภูมิพลถ้าบอกว่าเฮ้ยนายกไม่ได้บอกว่าไปเขื่อนภูมิพลแล้วไปที่แม่น้ำโขงแต่บอกว่ามันไปเส้นทางหนึ่งช่วยบอกกับผมหน่อยนะครับว่าจากลำปางลำพูนมันไปแม่น้ำโขงทางไหนครับ ไปแม่น้ำโขงทางไหนไปแม่น้ำโขงจุดไหน ไปยังไงช่วยบอกกับผมหน่อยอ่ะคุณบอกว่าเฮ้ยนายกเนี่ยพูดเร็วนายกบอกว่ามันไปได้สองทางนะครับไม่ได้บอกว่าลงแม่เขื่อนภูมิพลแล้วถึงจะไปแม่น้ำโขงก็บอกว่าอ่ะไปจากลำปางลำพูนนะครับไปจาก ลำพูนลำปางนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ไปเขื่อนภูมิพลนะครับอีกอันชุดหนึ่งก็ไปเขื่อนภูมิพลอีกชุดหนึ่งก็ไปแม่น้ำโขงนะครับคำถามคือจากลำพูนลำปาง ไปแม่น้ำโขงทางไหนเดี๋ยวเราไปฟังนายกครับที่นายกบอกครับก็อย่างที่บอกฟังชัดๆนะ
แล้วก็ตัวของลำปางเองกับลำพูนนะคะก็
เห็นไหมฮะ
น้ำจากเชียงใหม่ก็จะไปแต่ว่าไม่ได้ท่วมเยอะนะคะเพราะว่าน้ำก็จะเคลื่อนตัวไปลงที่เขื่อนภูมิพลแล้วก็แม่น้ำโขงด้วยค่ะแล้วก็แต่ว่ายังก็ตามคือน้ำจะท่วม
เห็นหรือเปล่าฮะ นายกบอกว่าน้ำจากเชียงใหม่จะไปลำพูนลำปางแล้วไปลงที่เขื่อนภูมิพลแล้วไปที่แม่น้ำโขงด้วยถ้าคุณบอกว่าน้ำนะครับไป2เส้นก็คือไปเขื่อนภูมิพลเส้นหนึ่งไปแม่น้ำโขงเส้นหนึ่งคำถามคือจากลำพูนลำปางไปแม่น้ำโขงยังไงอันนี้คือประเด็นแรกที่มีการทักท้วงมาแล้วเขาบอกว่าให้ผมไปหาข้อมูลผมก็ไปหาข้อมูลมาให้แล้วครับว่ามันไม่มีนะไม่มีเส้นทางที่จากลำปางลำพูนแล้วไปแม่น้ำโขงเนี่ยอันนี้ไม่มีนะไม่มีแน่นอนนะครับข้อมูลนี้นะครับถ้าคุณคิดว่าเฮ้ยนะผมเองเนี่ยนะครับไม่มีความรู้ว่ามันสามารถจากลำปางลำพูนเนี่ยนะครับจากเชียงใหม่แล้วไปลำพูนลำปางแล้วมันไปที่แม่น้ำโขงโดยที่ไม่มีการไปลงที่เขื่อนภูมิพลเนี่ยมันไปเส้นทางไหนช่วยเอาออกมาบอกนะครับกับผมหน่อยครับผมอยากเห็นครับผมอยากรู้ครับว่ามันไปทางไหนผมยอมรับก็ได้ครับผมมีความรู้น้อยกว่านายกรัฐมนตรีผมไม่รู้นะครับแต่คุณมีความรู้นะครับคุณคิดว่านายกรัฐมนตรีคุณใน iPad มีเป็นโอ้โหสุดยอดมากนะครับมีความรู้ช่วยบอกกับผมหน่อยครับจากเชียงใหม่ลำพูนลำปางแล้วมันไปแม่น้ำโขงไปเส้นทางไหนไปเส้นทางไหนมันไปถนนเส้นไหน นะ <laughs> ครับมันไปถนนเส้นไหนหรือมันไปตรงไหนนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับที่มีคนออกมาบอกกับผมว่านะครับก็ทำไมจะไปไม่ได้มันไปแม่น้ำโขงได้มันไปทางแม่น้ำกกไงนะครับแม่น้ำกกเนี่ยอยู่นะครับต้นนะครับของ จังหวัดเชียงใหม่นะครับของจังหวัดเชียงใหม่นะครับมันจะเข้าที่อำเภอแม่อาย นะครับแล้วไปเชียงใหม่นะไปเชียงใหม่แล้วก็ไปผ่านนะครับที่เชียงรายได้อ่ะโอเคครับอันเนี้ยนะครับโอเคผมก็อ่ะเฮ้ยมันมีเหรอมันมาจากแม่น้ำกกใช่ไหมอ่ะผมก็ต้องบอกว่าเราก็ต้องพูดกันถึงความเป็นจริงนะครับผมก็ไปหาข้อมูลมาว่านะครับแม่น้ำกกเนี่ยมันอยู่ที่ไหนนะครับแม่น้ำกกเนี่ยลุ่มแม่น้ำกกเนี่ยนะครับเป็นลุ่มแม่น้ำลำดับที่3จากจำนวน25ลุ่มแม่น้ำจากประเทศที่มีต้นกำเนิดจากภูเขาทางเหนือในรัฐเชียงตุงนะครับสหภาพเมียนมาไหลเข้าสู่ประเทศไทยที่ช่องน้ำกก อำเภอแม่อายจริงครับเข้าที่น้ำกกอำเภอแม่อายนะครับจังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะครับถูกต้องเลยครับแล้วไหลไปทางทิศตะวันออกผ่านอำเภอแม่อายนะครับเข้าสู่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายก็คือจากอำเภอแม่อายนะเข้าไปสู่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายจากนั้นไหลไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือเข้าสู่อำเภอเชียงแสนแล้วไหลสู่แม่น้ำโขงที่บ้านศพกกนะครับตำบลบ้านแซวอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายความยาวประมาณ285กิโลเมตรส่วนที่อยู่ในประเทศไทยจะมีพื้นที่รุ่มน้ำนะครับ 7,340.1 ตารางกิโลเมตรอันนี้ก็คือแม่น้ำกกที่บอก ไม่เถียงครับว่าจากแม่น้ำกกนะครับจากแม่น้ำกกเนี่ยมันเข้าที่จังหวัดเชียงใหม่จริงนะที่อำเภอแม่อายนะหลังจากนั้นเมื่อไปที่อำเภอแม่อายเนี่ยก็คือไหลผ่านอำเภอแม่อายเนี่ยไปเข้าสู่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย แต่คำถามนะครับคำถามของผมที่ผมบอกว่าเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้คำพูดของนายกรัฐมนตรีตรงนี้นะครับคุณลองฟังอีกครั้งนะครับว่านายกรัฐมนตรีบอกว่ายังไง
แล้วก็ตัวของลำปางเองกับลำพูนนะคะก็ น้ำจากเชียงใหม่ก็จะไปแต่ว่าไม่ได้ท่วมเยอะนะคะเพราะว่าน้ำก็จะเคลื่อนตัวไปลงที่เขื่อนภูมิพลแล้วก็แม่น้ำโขงด้วยค่ะแล้วก็แต่ว่ายังก็ตามคือน้ำจะท่วมแต่ไม่เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ส่งกำลังการดูแลกำลังพลเนี่ยค่ะไปเตรียมพร้อมไว้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้ชาวลำปางกับลำพูนนะคะก็สบายใจนะคะมีทีมงานไปคอยช่วยเหลืออยู่แล้วด้วยค่ะแล้วก็ตัวของ
นี่นะครับคือที่นายกรัฐมนตรีบอกฟังดีๆนะครับ <coughs> คุณฟังคลิปถ้าคุณฟังดีนายกจะบอกรัฐมนตรีบอกว่าน้ำจากเชียงใหม่ไปลงที่จังหวัดลำพูนลำปางแล้วก็ไปลงเขื่อนภูมิพลนะครับแล้วก็ไปที่แม่น้ำโขงนะครับคำถามคือน้ำจากแม่กกนะครับน้ำจากแม่กกที่คุณบอกนะที่คุณอ้างนะครับว่ามันไปที่แม่น้ำโขงได้เนี่ยนะครับผ่านจังหวัดลำพูนตรงไหนครับผ่านจังหวัดลำปางตรงไหนครับ เพราะแม่น้ำสายนี้นะครับไม่ได้เข้าอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่และไม่ได้ผ่านลำพูนไม่ได้ผ่านจังหวัดลำพูนไม่ได้ผ่านจังหวัดลำปางเลยนะครับถ้าเกิดเส้นน้ำเส้นนี้มันไม่ได้เข้าตัวเมืองเชียงใหม่เพราะมันอยู่ที่อำเภอแม่อายซึ่งอำเภอแม่อายเนี่ยมันติดอยู่กับจังหวัดเชียงรายแน่นอนครับก็คือว่าลงแม่น้ำกกแล้วก็สู่อำเภอแม่อายแล้วไปสู่จังหวัดเชียงรายเลยนะครับไม่ได้เข้าสู่ตัวเมืองเชียงใหม่ไม่ได้ลงแม่น้ำปิง ไม่ได้ลงแม่น้ำปิงมันคนละเรื่องกันสิ่งที่นายกบอกมันคือน้ำจากแม่น้ำปิงนะครับที่ไหลผ่านจังหวัดลำพูนลำปางแล้วไปลงเขื่อนภูมิพลแล้วก็ไปที่แม่น้ำโขงไปเกี่ยวอะไรกับแม่น้ำแม่กกครับ ถามหน่อยเถอะครับ สรุปแล้วนะครับคุณจะบอกว่าผมไม่มีความรู้นะผมไม่ได้หาข้อมูลนะน้ำจากจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยไปที่อำเภอนะไปที่แม่น้ำโขงได้ก็ไปทางแม่น้ำกกไง คำถามคือคุณมั่วหรือผมมั่วครับ นะนายกมั่วหรือผมมั่วครับถามหน่อยนะครับถ้าคุณจะมาแก้ตัวแทนนายกนะครับผมบอกเลยครับว่าวันนี้คุณจะทำให้นายกนะครับ เสื่อมมากกว่าครับจะแบกก็แบกให้ถูกแบกข้อมูลให้ถูกต้องเพราะแม่น้ำกกเนี่ยมันอยู่ที่อำเภอ เส้นทางของแม่น้ำกกเนี่ยเข้าประเทศนะครับที่แม่น้ำกกเนี่ยที่อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่แล้วไหลไปที่จังหวัดเชียงรายเลยไม่มีทางที่จะมาจังหวัดลำพูนลำปางได้แต่ในคลิปของนายกรัฐมนตรีบอกว่าฟังให้มันชัดๆฟังให้มัน แน่นๆแล้วค่อยออกมาวิพากษ์วิจารณ์ค่อยออกมาแก้ตัวค่อยออกมาแบก
แล้วก็ตัวของลำปางเองกับลำพูนนะคะก็ น้ำจากเชียงใหม่ก็จะไปแต่ว่าไม่ได้ท่วมเยอะนะคะเพราะว่าน้ำก็จะเคลื่อนตัวไปลงที่เขื่อนภูมิพลแล้วก็แม่น้ำโขงด้วยค่ะแล้วก็แต่ว่ายังก็ตามคือน้ำจะท่วมแต่ไม่เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ส่งกำลังการดูแลกำลังพลเนี่ยค่ะไปเตรียมพร้อมไว้แล้ว
นี่คือสิ่งที่นายกบอกก็คือนายกพูดถึงลำพูนลำปางบอกว่าลำพูนลำปางเนี่ยแม่น้ำเนี่ยจากเชียงใหม่เนี่ยนะครับจะไหลไปผ่านลำพูนลำปางแล้วจะไปลงเขื่อนภูมิพลแล้วก็ไปที่แม่น้ำโขงคำถามคือแล้วแม่น้ำกกมาเกี่ยวอะไรด้วยนะครับแม่น้ำกกไหลไปผ่านลำพูนลำปางแหละครับไม่ได้เกี่ยวเลยคนละเรื่องเลยแม่น้ำกกไปที่อำเภอแม่อายแล้วไปที่จังหวัดเชียงรายเลยไม่ได้ผ่านลำพูนลำปางนะครับแต่ที่นายกบอกคือผ่านลำพูนลำปางแล้วลงเขื่อนภูมิพลนะครับแล้วก็ไปที่แม่น้ำโขงซึ่งแน่นอนครับคนที่ออกมาบอกว่าเฮ้ยไปที่แม่น้ำโขงก็คือไปอีกเส้นหนึ่งก็คือไม่ได้บอกว่าลงที่เขื่อนภูมิพลก่อนนะครับไอ้ส่วนหนึ่งก็ลงเขื่อนภูมิพลอีกเขื่อนหนึ่งไปที่แม่น้ำโขงคำถามคือไปเส้นไหนช่วยตอบผมหน่อยนะครับจะแบกอะไรนะครับจะไอ้นี่อะไรหาข้อมูลเยอะๆครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ